ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 845 ตอน หลวงปู่สวงไม่เคยหายไปจากใจของลุงกันหา เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงนับวันจะค่อยๆจากกันไปทีละคนสองคนตามกาลเวลา ที่เราไม่สามารถที่จะหยุดเวลาเอาไว้ได้ ทางช่องพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ให้ได้มากที่สุด และพยายามบันทึกเสียงในการเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นจากอดีตที่ผ่านมา ที่หลวงปู่ได้ทำอะไรบ้าง เรื่องราวของหลวงปู่สวงที่แต่ละท่านได้เคยเจอมา ล้วนแล้วแต่เป็นอภินิหารของหลวงปู่สวงทั้งสิ้น จากสิ่งที่เห็นที่ได้สัมผัสด้วยตนเอง ทำให้หลายๆคนยอมทิ้งงานที่เคยทำรายได้ที่มีที่เห็นอยู่ข้างหน้า แต่หลายท่านเลือกที่จะออกติดตามหลวงปู่ ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นคิดว่าหลวงปู่คือพระผีบ้าพระวิกลจริตในสายตาของคนที่พบเห็นหลวงปู่ในครั้งแรก ก็คงจะไม่อยากพูดคุยด้วย และคงจะไม่ติดตามรับใช้หลวงปู่เป็นแน่แท้ แต่ทำไมที่คุณลุงท่านนี้ที่ในครั้งแรก ที่เจอหลวงปู่อุ้มไก่มาเพียงตัวเดียวนั่งอยู่ที่หน้าวัดลาลม คำแรกในใจก็คือพระผีบ้าที่ไหนมานั่งอยู่ที่นี่ และต่อมา จนต้องเอาอาหารใส่ปิ่นโตไปถวายจังหันถ้ามีเวลาว่าง จนกระทั่งบัดนี้อายุท่านจะย่างเข้า 84 ปีแล้วท่านยังไม่เคยเสื่อมคลายความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวงเลยแม้แต่น้อย กับลุงกันหาครับ ลุงกันหาคิดยังไงว่า 23 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อธิบายยังไง23 ปี ครับ
ที่ว่าสูญเสียหลวงปู่ไปอ่ะ
มันก็คิดถึงท่านแหละทุกวันนี้ฝันถึงท่านอยู่
เนอะ
ครับ มันพูดยากมันเพราะว่ามัน ท่านก็ล่วงลับไปก็ไม่ได้สั่งลาอะไรนะ
แล้วหลวงปู่เคยมาในฝันบ้างไหมอ่ะ
มาฝันอยู่ครับมาพาไปนู่นพาไปนี่
เหรอ
ครับ เข้าฝันอยู่ เดี๋ยวก็พาไปนู่นไปนี่ไปก็ ไม่รู้ไปตรงไหนไม่ได้กลับ
อืม
ไป ตลอดเลยอ่ะไปกับท่าน
23 ปีนี่เหมือนกับระยะเวลามันไวมากเลยนะลุงกันหา
ครับครับครับเพราะว่าเลย แป๊บเดียว23
อืม
ปีแล้วโอ้
อืมไม่น่าเชื่อ
ครับ
แต่ว่าความศรัทธาของ ศิษยานุศิษย์นี้ไม่เคยถดถอยและมีแต่จะเพิ่มขึ้น ที่จะศรัทธาหลวงปู่มากขึ้น
ครับ ครับช่วงท่าน ตายตอนนั้นชนมรณะผมไปขอให้หลวงปู่มาเถอะผมจะมาทำบุญ
อืม อืม
ไม่นั่น เล่าประวัติที่ท่านฟังเพราะว่าผมไปขอเขาเพราะว่า
อืม
แกเลยมรณะอยู่ที่บ้านรุ่น
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์แกก็ ขนไปพวกตาสุกพวกเจเล็ก
อืม
ขนไปก็ไป จะว่าจะมาที่ วัดละลมคันแรก
อืม
ละลมก็จะเข้าวัดขยุงความจริงวัดละลมเอาวัดบ้านขยุงแหละมากกว่า
อืม วัดที่ละลมวัดอะไรอ่ะ
วัดละลมนั่นแหละ
อ๋อวัดละลมมีเหรอฮะมีวัดละลม
มีดิถ้าใหญ่สมัยแต่ก่อนมันไม่มีวัดหรอกมันมี
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนมันไม่มีมัน โบสถ์ก็ร้างวัดก็ร้าง
เหรออ๋อ
ครับพระก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกสมัยแต่ก่อนนั่น
อืม
ไก่ก็เดินนู่นถือไม้เรียวมาไก่อบไก่ตัวหนึ่งมาจากทางตะวันออก
อืม
มาก็มาวางไก่อยู่ที่หน้าโบสถ์โบสถ์ก็ไม่ได้ ไม่มีบังมีอะไรหรอกเฉยๆมีแต่ เทวรูปองค์เดียวนั่งอยู่
ที่โบสถ์ที่โบสถ์วัดละลมเนี่ยเหรอใช่ไหมฮะ
ครับตอนสมัยนั้นน่ะครับ
อ๋อ อืม
ผมก็เลยไปถามอาจารย์ ที่ท่านมรณะแล้วอายุท่านมัน105 ปีท่านตายแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ตอนนั้นท่านเป็นอาจารย์ในวัด
เป็นอาจารย์ที่ไหนนะฮะ
อาจารย์ในวัดละลมนั่นแหละ
แกชื่ออะไรฮะ
ชื่ออาจารย์แนบอาจารย์แนบ
อาจารย์แนบ
ครับ
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็น หลวงตาบ่เห็นตาสวงนะผมไม่เคยเห็นพระเกิดมาก็เห็นวันนั้นแหละ
ครับ อ๋อที่เห็นแกมานั่งวันนั้น
ผมเลยไปถามท่านว่า
เออ
ผมเลยไปถามอาจารย์นั่นแหละอาจารย์วัดน่ะ
ครับ
เขาเข้าออกวัดผมไปถามว่าไอ้ อาจารย์นี่มันเป็นใครนี่พี่บ้าวะนี่
อืม
มึงไม่รู้เหรอผมว่าผมไม่รู้นี่นี่แหละตาบ้า
อืม
คือเดิมแกนะลุงตาบ้า
อืม
คือเดิมแกผมก็ไปนั่งพิจารณาอยู่นั่งห่างท่านเอ๊ะนี่บ่พ่อแม่เขาคนเก่าคนแก่เขาว่าตาบ้าตาบ้าเนี่ยคนเขมรมาอยู่ที่บ้านนั่น
อ๋อ ลุงกันหาเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหม
ครับเขาเรียกหลวงตาม่อนแหละ
เออ
ทุกวันนี้แต่ก่อนน่ะ
อืม
นี่เขามาเปลี่ยน ผมเลยเปลี่ยนอ่ะ
อืม
ไหนเป็นหลวงปู่สวงแต่ก่อนออกจากหลวงตาม่อนแล้วก็หลวงตาสวง
อืม
ครับ หลวงตาสวงแล้วก็หลวง ทุกวันนี้เลยเป็นหลวงปู่สวง
อืม
ผมกับลุงชัยเนี่ยเป็นคนตั้งให้
อืม
ไปตั้งอยู่นู่นอยู่ที่ ไอ้บ้านรุ่นนู่น มีใครรู้หรอกประวัตินะ
เออ อืม
ผมก็ไม่ใช่คนนั้นเท่าไหร่ผมก็อายุคือ80แล้วทุกวันนี้นะ
ลุงกันหาเท่าไหร่แล้วอายุเนี่ย
ครับผมมัน8 8 3 8 4แล้วทุกวันเนี่ย
เหรอโอ้โห
พอจำได้หมดแหละประวัติหลวงปู่สวงอ่ะ
ยังแข็งแรง อืม ครับตอนที่เป็นหลวงปู่สวงนั่นก็ที่มีอาจารย์ ที่ทำเหรียญรุ่น500พรรษาชื่ออาจารย์
มันเป็นโซโซ่แล้วใช่ไหมนั่นใช่ไหม
ใช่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 ที่ก็ทำเหรียญ500พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลเออ
ครับ นั่นแหละ
อืม แล้วเป็นสวงมาก่อนแล้วก็ลุงกันหากับ กำนันสัญชัย
ลุงชัย
กำนันชัยมาเปลี่ยนมาเป็นหลวงปู่สวง
ครับ ครับ
เหรออ๋อ
ครับ นี่เลยประวัติ
อืม อืม
แต่ก่อนผมเดี๋ยวประวัติแบบนี้อีกต่ออีก พอดี ท่านมรณะเสร็จก็ประมาณสัก6 ทุ่มหนึ่งกว่า ลุงชัยมาตามผมสีข้าวอยู่ที่บ้านสมัยนั้นนะ
ฮะ อ๋อลุงสีข้าวอยู่
ก็เลยครับก็พา ลุงตองยายเน็บ3 คน 4 คนไปขอ เอาหลวงปู่มาเพราะว่า
ในสมัยที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้นหลวงปู่สวงเคยถามคุณลุงกันหากับคุณลุงสำรองเป็นคำถามเดียวกันว่า
แกคุยกับบอกผมว่าคนตายแล้วทำยังไงภาษาเขมรเขาว่างี้นะ
อืมอืมอืม
ผมก็เลยว่าเพราะว่านั่งอยู่ กับลุงชัยแหละ
อืม
ไปตอนไหนเนาะจะไปไหนเนาะตอนนั้นไประยองเอาไปขอนแก่นบ่คุยกับตามรถผมก็เลยตอบขึ้นว่า
อืม
จะทำไงหลวงปู่ภาษาเขมร
อืม
คนเราตายแล้วก็ไม่ฝังก็เผาเลยผมว่า
อ๋อนั่นคือ คำพูดของหลวงปู่ที่ถามเหรอ
ครับครับครับ
ว่าว่าอ๋อว่าถามว่าตายแล้วทำไงเหรอ
นั่นแหละ ผมก็เลยตอบท่านว่าถ้าไม่เผาก็ฝังเลยเพราะว่าแกเลยว่า ฝังแล้วมันยะ มันนานแกว่าเผาแล้วมันง่ายดีแกว่างี้นะ
เหรอ
มีผมจำคำนี้ ก็เลยพอดีท่านมรณะไปถึงเอาเขาพวกตะสุกพวกเล็กเอาไปวัดไผ่
อืม อืม
ขอเขา คณะกรรมการผู้ใหญ่ในศูนย์เขาไม่ให้
อืม
แต่ตาพุทธแกก็ไม่ให้เหมือนกัน ผมก็เลยว่าแกถามผมว่าไปทำไม
อืม
ก็ผมเล่าประวัตินี่แหละว่าหลวงปู่สั่งไว้
อืม
ถ้าคนเราตายแล้วจะทำยังไง ผมก็ตอบว่าถ้าไม่เผาก็ฝังมีสองอย่าง
อืม แต่ว่าลุงกันหา ถ้าเราลองคิดดูอีกมุมหนึ่งนะที่หลวงปู่พูดก็เป็นส่วนดีแต่ว่าเราคิดมาอีกมุมหนึ่งถ้าหากว่าที่เก็บไว้ถึงป่านนี้ศิษยานุศิษย์ที่เคารพรักศรัทธาหลวงปู่สวงเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ดีตั้งเยอะแยะก็เป็นบุญบารมีของหลวงปู่สวงให้ดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นการดีนะลุงกันหานะ
ครับ
อืม ถ้าเราไปเผาตอนนั้นเลยมันก็เงียบ
แต่ถ้าได้ ครับถ้าได้มา
ใช่ไหม
เงียบ
อืม
ครับ
เราคิดมาอีกมุมหนึ่งก็เป็นการดีกว่ามาลุงกันหา
เปล่าครับเพราะว่าท่านสั่งไว้นะท่านถามผมนะ
อืม
ท่านถามผมว่าคนเราตายแล้วทำไง
ใช่
ผมก็ตอบอยู่สองคำคือหนึ่งทำให้เขาก็ฝังเห็นผมนี่นะ
อืม อืม ใช่
แกก็ตอบว่า ฝังมันนานมันควรจะทำบุญแกว่า
อืม
เผาซ้ำมันดีกว่าแต่ผมเพราะนั้นผมไปขอกับ
อืม
บ้านไพพัฒนาจะมาทำบุญกับบ้านจบกเพราะว่าท่านแกอยู่บ้านจบก
อืม
แกก็ไม่ให้ ก็เลยเอ้าหลวงตาพุฒแกก็เลยตั้งผมขึ้นเป็นประธานใหญ่
อืม แต่ก่อนที่หลวงปู่สวงจะละสังขารนั้น หลวงปู่ได้เดินทางไปตามทางของท่านหรือที่เรียกว่าโตตามเพลา ซึ่งในการเดินทางในครั้งนั้นก็มีลุงลองร่วมเดินทางไปด้วย
ไปด้วยกันไปนู่นไป ร้อยเอ็ดมั้งตอนนั้นหรือขอนแก่นบอสตอนนั้น
เหรอ
หาเจรัตครับไปนอนบ้านเจรัตอยู่2
อืม
คืน 3 คืน ครับไปด้วยกัน
อืม
ไปผมจะลองแล้วก็ ลุงชัยเนี่ยลุงชัยนี่แหละ ไป 3 คน
อืม
4 คน แต่พอลองแกไม่ เขาไม่ให้นั่งใกล้หรอกเขาให้นั่ง ข้างนอก
เหรอ
ครับผมนั่งใกล้อยู่นวดให้ท่าน
อืม อืม
นี่ประวัติครั้งแรก
อ๋อเป็นกระบะแล้วให้ลุงรองนี่นั่งท้ายกระบะเหรอ
ครับครับ
แล้วท้ายกระบะไม่มีหลังคาใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่มี
โอ้โหตากลมตากฝนตากแดดเลย
ครับแล้วก็สู้เอางี้เป็นไรสู้เอาเลย
<laughs>
ครับ
อืม
ไม่ไปก็ท่านชวนนะ ไปด้วยกันก็ว่า
อืม
ถ้าความจริงอ่ะท่านไม่ชวนผมไม่ไปหรอกเพราะว่างานผมมันเยอะตอนนั้นผมเลี้ยงหมู20
เออ
กว่าตัวในสมัยนั้นน่ะ
อ๋อมีเลี้ยงหมูด้วยเหรอ
ครับสมัยนั้นผมบอกลุงสีใหม่เด้เนี่ย
แล้วก็มีโรงสีด้วย
มี ก็นี่ท่านเข้ามาเขียนที่ลุงสีเต็มอยู่นี่ทุกวันนี้
อืม ใช่ใช่ผมเห็นเออยังถ่ายไว้เก็บไว้
นั่นแหละ
อืม
ครับเพราะว่าผมจะเอาทุนที่ซื้อลุงสีนะตอนนั้นสู้ลุงสี70,000
ตอนแรกเราซื้อโรงสีเข้ามาก่อนเหรอ
ครับมันก็ลุงปูอีก
อ๋อไป
ท่านมาเลยล่ะท่านมาอยู่มาจะมาบ้านผมมา นานๆมาครั้งเดียวมาครั้งหนึ่งนะหลวงปู่สวงนะ
อืมอืม
ต่อมาก็แกมาบ่อยๆตอนนั้นแกมานั่งเฉยๆนั่งพ่ออยู่นั่นประมาณ
อืม อืมอืมอืม
3-4 ชั่วโมงก็ไป
อืม
ไปนู่นไปบ้านรุ่นนู่น
อืม
ไปคนเดียวแหละไม่นั่นน่ะ
ตอนนั้นแกมาคนเดียวเลย
มาคนเดียวไม่มี
เออ
ติดไม่มีพวกหรอก
ก็ยังมีรูปถ่ายที่แกนั่งอยู่ตรงหัวมุมนะแล้วลุงกันหายืนอยู่น่ะใช่ไหม เออ
ครับครับครับนี่แหละ
แล้วผู้หญิงที่นั่งข้างล่างอยู่ใครอะ
เป็นแฟนผมแล้วก็ลูกสาวผม
อ๋อ
ครับเขาหลวงปู่เลยเรียกมาถ่าย
อืม เหรอ
เลยสีข้าวอยู่เวลาขณะนี้แหละประมาณบ่ายโมงนี่แหละ
เออ อืม
เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มีโรงสีเดี๋ยวมันมีอยู่2 โรง3 โรงเองสมัยนั้น
อืม ใครเป็นคนถ่ายรูปให้อ่ะ
ก็ไอ้ลุงชัย
ลุงชัยเหรออ๋อมีกล้องอยู่เหรอ
ไม่มันกล้องลูกสาวผม
อ๋อกล้องลูกสาวเหรอ
ครับกล้องมันถ่ายทำไมนะมันเหมือนตัววันมันถ่ายไปล่างเอานะสมัยนั้น
อ๋อเออเออเป็นฟิล์ม
ครับเป็นฟิล์มครับ ผมเล่าถ่ายผมเล่าเนี่ย3
อืม
มื้อ 3 คืนไม่จบหรอก ผมว่าเขาทำแบบนี้นะมันจริงเหรอจริงดิเพราะว่าไปยาวเด้
<laughs> อืม อืม
ผมไล่เขาฟัง ไปหลายจังหวัดบนเอ่ยสารคามเอ่ย
อืม
ร้อยเอ็ดเอ่ยเชียงใหม่เอ่ย แล้วก็ แม่ฮ่องสอนเอ่ยลำพูนเอ่ย ไปไม่ใช่ใกล้นะทางนี้จังหวัดตราดชนไปหมดท่านพาไปเที่ยว ผมความจริงผมไม่อยากไปไม่อยากไปหรอกเพราะว่างานผมมันเยอะผมไม่อยากไปหรอกความจริงมันเมื่อยขี่รถไปไม่มีการจอด
อืม อืม ฮะ
ไปไม่มีการจอดหรอกไปเรื่อยๆเว้นไว้แต่เราจอดเองน่ะจอดเองก็นั่งพักรถมาถึง3-4 นาทีเราไปแล้วพาไปแล้วเรื่องน้ำมันนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ ผมเห็นกับตาตัวนี้นะ
อืม
มันหมดน้ำมันแต่มันไม่หมดหรอกมันเหลืออยู่ครึ่งถัง
เออ
ลุงชัยแกไม่คนคอยพูดนอกว่าลุงทำไงเนี่ยน้ำมันจะหมดได้นี่ก็ขอหลวงปู่บ้าง พูดภาษาไทยนี่แหละก็เลยเพราะว่าผมก็ว่าหลวงปู่บอกภาษาเขมรนะ
อืม
น้ำมันหมดได้มีน้ำมันได้นี่จะไปไม่ จะถึงไหมลำพูนนี่ จากบ้านเราไปลำพูนมันใช่แก มันจะใกล้ๆไหมไกลไหมหน่อย
<laughs> ใช่เออ
ก็เลยไปบ้านเนี่ยเฮียหมูไป สักพักหนึ่งแกก็นั่งคุมโป่งอยู่ข้างใกล้ๆลุงชัยขับรถเลย ก็ไปลุงชัยกลับเพราะว่านะผมจากเขมร
อืม
กลับซะมัน แกก็ตื่นกลับทำไม
อืม
กลับทำไม กลับแล้วหลวงปู่เงินมันไม่ น้ำมันไม่ถึงหรอกลำพูนนี่
เออ
แกก็ไม่พูดอีกแค่นี้แหละสักพักหนึ่งประมาณสัก20
อืม
นาทีได้ไหม
อืม
เอาเงินมาจากไหนในย่ามน่ะ 3,000 น่ะ
เออ
เอาเงินมาจากไหนน่ะย่ามดำๆไหนน่ะ
อืม
แกก็โยนให้ผมเมาเฮ้อไปเติมน้ำมัน
ตอนนั้นแกพูดยังไงพูดเขมรยังไง
เพราะว่าหลวงปู่ ถ้าเอามันเมียนใครจะเดินนี่ผมว่าสินะ
อืม
ตัวมันเราเดินลำพูน
อืม
เฮ้ยใครเป็นละมัดเฮ้ยน้ำมันมันจะหมด
อืม หลวงปู่ว่าไง
นั่นแหละแก หลวงปู่แกไม่พูด
เหรอ
นั่งคึ้มอยู่นั่นแหละ กุ้มโป่งนอนเฉย หลับไม่หลับไม่รู้ละแต่ด้วยแกเอาผ้าจีวรคลุมผู้อยู่
<laughs>
ประมาณสัก20 นาทีจะได้มั้งควักเงินออก 5,000 ไม่ใช่ 3,000 หรอก 5,000 มาเอี่ยมเลยแกกองเลยแหละ
เหรอ โอ้ แล้ว
เพราะว่าผม
พูดเขมรยังไง
แกไม่พูดเลยแกควักออกมาให้เลยเฮ้อเอาไปเติมเลยว่าจะเติมไฟเต้าว่าอย่างนี้นะ
เหรอ
ผมไปถึงปั๊มผมก็เติมสองคนลุงใจเติมเหลือ
อืม
เติมหมดประมาณ 2,000 กว่าบาท
เมื่อก่อนน้ำมันลิตรมันถูกเนี่ยถึง 2,000 เลยเหรอ
ก็ไม่หมดเกือบหมดถังนี่เพราะว่าทางให้แล้วก็เอาอย่างเต็มที่เลยเติมถังเลยเต็มถังเลยลุงใจผมว่า
ในยุคของเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลก ทุกชีวิตในตอนนี้ล้วนแล้วแต่ลำบากกันทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวผมเองที่อยู่ได้จนถึงบัดนี้ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเพราะอริยสงฆ์ในดวงใจทั้งสามรูป 1. หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน 2. หลวงปู่หมุนทิตสีโล 3. หลวงพ่อเกษมเขมโก ทุกครั้งที่เดือดร้อนผมจะขอให้ท่านช่วย เป็นเวลานับ10 ปีที่ผ่านมาด้วยดี นี่คือความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ที่แน่วแน่ อย่าไปตัดพ้อต่อว่าหลวงปู่ถ้าท่านขอแล้วยังไม่ได้ ขอให้ท่านนึกเสียว่าขณะนี้ยังมีอีกหลายชีวิตที่เขาลำบากกว่าเราไม่รู้กี่เท่า ขนาดข้าวยังไม่มีจะกิน ขอให้ทุกท่านที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน จงมีความศรัทธาอย่างจริงใจ และขอให้ทุกท่าน จงก้าวพ้นจากพิษเศรษฐกิจในครั้งนี้กันทุกคนครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ